อ่ะก็โปรแกรมเมื่อคืนก็หมดแล้วนะแต่วันนี้ถ้าเกิดมีโปรแกรมอะไรใหม่ๆมาพี่นัทจะไม่ได้เล่าเลยใช่ไหมกิตติศัพท์ เขาก็มีเยอะนะเมื่อคืนนะใช่ฮะ
เหรอ ลองหน่อยลองเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ไม่เล่าน่ะเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบเผาใคร
<laughs>
อ๋อแต่กี้ไม่ได้เผาเลยนะ พี่แจ็คคือแบบเขาเกรียมอยู่แล้วอะเผาไปอีกก็สีไม่เปลี่ยนละก็คือดำได้ไม่มากไปกว่านั้นแล้วล่ะ นะแต่พี่นัทนี่ก็คือเก็บไว้แบบทีเดียวรูปยอดเราคือแบบช่วงเก็บกดอะไรนะครับ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงเหรอ
นิดนึงบอกพี่นัทก็เผาอ่ะ
พี่นัทเขาเผาต้าว่าอะไรครับ
อ่า
ว่าอะไร Biggest Table เหรอ
เออ
เยอะเหรอ ไม่เป็นไรหรอกจริงแต่เป็นคนดีนะคนดีอ๋อ
<laughs> ไม่ได้เผาเล่าสู่กันฟัง
เราสู่กันฟังคำๆสนุกสนุกนะ
ใช่ไม่ได้
วิถีชีวิตที่อันนี้ไง
นะ
เดี๋ยวต่อไปถ้าไปเมืองอื่นวันนี้จะไปเมืองอื่นไม่ใช่ไชน่าทาวน์ไง
อ่า อ่าฮะ
อาจจะกลายเป็นแบบเฮ้ยฝรั่งอาจจะมองเฮ้ยควายเลยว่ามันเดินอยู่กลางถนน
<laughs>
<laughs> ควาย กลายเป็นควายได้
ไม่
นะบอกไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
โคอาล่า ห้ามพูดโคอาล่า
โคล่าไม่โคล่านะ
น่ารักกว่า
เฮ้ยเป็นตัวนี้ดีกว่าน่ารัก
นะ
ไอหมีตัวแรกอะ ไอที่มันเป็นหนูหรือว่าหนูหรือว่า
วอมแบทอ๋อวอมแบทวอมแบท
วอมแบทวอมแบท
วอมแบทวอมแบท
ตัวนั้นแล้วกันนะ
นะน่ารักชอบใช่ไหม
ชอบมากชอบมาก
กลัว
วันนี้ใครไม่ลองไปกินอาหารไทยได้นะอร่อยมากจริงร้านชาติไทยนะ
กลัวเหรอ ชาไทย
พี่ตุ๋ย
แต่ว่าไม่รู้จะไปกินกันได้หรือเปล่าเพราะวันนี้เราเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ดูสิครับจะตีเนียนหรือเปล่า บุฟเฟ่เหรอ
ตักกันให้ไม่อั้นค่ะ
อ๋อที่กำลังจะไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
บุฟเฟ่อะไรครับ
ที่นานาชาติอาหารนานาชาติ
บุฟเฟ่นานาชาติมีทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ก็พวกฝรั่งมีทุกอย่างค่ะพวกฝรั่งพวกอะไรวายคะ
ฮะ
ถุงพลาสติกที่จะไปห่อใช่ไหม
เอากลับไปกินละ พี่โอ
เอออยู่ใกล้กับคาสิโนแต่ว่าแหม เวลาไม่รู้จะทันหรือเปล่า
โอ้มีคาสิโนด้วยใช่ไหมไม่ชอบเล่นการพนันน่ะเป็นคนดีนะ
ใช่ค่ะ นะดีนะ
ไม่ชอบเล่นพวกอะไรอบายมุขอะไรเงี้ยไม่ดีไม่กินข้าวแล้วกันนะ
อ่า ไม่กินข้าวโอ้ไม่
ไปคาสิโนอย่างเดียวเลย
<laughs> ไปคาสิโนละก่อนเลย <laughs> ลองดูเผื่อฟุก
ลองดู อยากดูแบบเคยเห็นในสล็อตไงที่มันต้องหยอดตึ้ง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 อะไรเงี้ยเผื่อแบบ lucky แบบเราโชคดีมากอะไรเงี้ย
มีนั่นก็มีนี่ก็มี ใช่ใช่
ทำบุญมาเยอะนะเผื่อจะมา
แล้วก็ไป ลองไปดูเดี๋ยว
มันมีอะไรรู้ไหมครับใครเคยมาบ้างที่นี่คาสิโนที่นี่
มีหลายอย่างมีทั้งสล็อตมีทั้งแบบว่าเหมือนไพ่เป็นคาสิโนเยอะมากเยอะเยอะเยอะรับรองถ้าเข้าสม
เยอะมากเลย ผสมสิบมีไหม ผสมสิบ
เอาป๊อกเด้งก็พอแล้วมั้ง
ป๊อกเด้งมีปะ
ป๊อกเด้งค่ะ
ป๊อกเด้งมีเหรอ
เด้งมีค่ะ
อ๋อเพราะเล่นไพ่อะไรอีแก่กินน้ำนี่ไหม
อ่าค่ะ เอา
ไปเล่นแบบ
เล่นกับพี่กุ้งดีกว่าไหม <laughs> อุ๊ยเออไม่ใช่เล่น
<laughs> ทำไมต้องเล่นกับพี่กุ้งด้วยครับ
กับพี่เอ๊ะละกันเล่นกับพี่เอ๊ะละกัน
เล่นแบบเป็นหลักการไม่เป็นน่ะเล่นแบบเป็นแบบต้องจริงจังไงไม่ได้
<laughs> เล่นกับพี่เอ๊ะละกัน <laughs> เริ่ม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 เท้าเริ่มเท้าขึ้นมาแล้ว <laughs> แซว
อ่ะ โหนี่ก็อาหารน่ากิน หิวกันยังครับหิวกันยังครับพี่จานโอเคยังพี่ โอเคนะหน้าตาสดใสนะ
เยี่ยม
โอเคเซ็กซี่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้
เนาะเขามีฉายาใหม่แล้วล่ะ
ฉายาใหม่วะ
ลูกแกะยั่วสวัสด
ลูกแก่ยุสวะพี่นัทบอกเมื่อเช้าโอ้โหไม่เคยเห็นแกเซ็กซี่ขนาดนี้
ว้าว
ไม่คิดว่าพี่เขาจะกล้าทำ
ทุกคนไม่คิดเหมือนกัน
ต้นก็เหมือนกันครับผม นี่สุดยอดจริงอ่ะ
แล้วสุดท้ายนะตอนกินข้าวนะยังมีแบบว่ามากอดด้วยค่ะ
กอดใครกอดใครครับ
คุณลุงอะค่ะ
คุณลุงมาก็คุณลุงเลยเหรอครับผม
เควินนะคะ มาแบบว่าทักทายอ้าวอร่อยอยู่ยังไงโอ้โห
เขาก็เล่นขำๆเขาเล่นขำๆเขาไม่จริงจังอยู่แล้ว
นะ อาจจะมีโอกาส แล้วมาอีกงวดหนึ่งนะพี่จันรับรอง เป็นเจ้าของฟาร์มแกะแน่ๆเลยค่ะงวดหน้า
เจ้าของฟาร์ม อะไรนะ
อ้าว
พี่จันบอกว่าฟาร์มนี้เล็กไปใหญ่ๆเขาได้มาแล้ว
เล็ก โอ้ โห นะ มีความอะไร
อะไรนะ ฟาร์มรักฟาร์มรัก คิดไม่ทันเนี่ยคิดไม่ทัน
โอ้โห น้องเกือบแล้วน้องเกือบแล้ว
อยากเล่นอะไรเตรียมกันนิดนึงก็ได้ เตรียมกันนิดนึงช่วยกันทำมาหากินนิดนึงแล้วก็ยังติดอยู่นะครับแต่นี่ไม่ติดไฟแดงครับผม ก็ ตะกี้เราเกือบจะ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วนะ
นะโอ้
นิดเดียวก็คือคุยกันข้างหน้าอยู่เลยว่ามีข้างหน้าคือพี่ตอนนี้พี่ป๊อปอารมณ์เสียมากว่าพี่โยเนี่ยมาช้าแต่ตอนเช้าเขาแบบหงุดหงิดไง
รีบ
หงุดหงิดมาก แล้วมันไม่ค่อยมาด้วยวันนี้
ไม่
สรุปฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
ไม่ใช่ หมด หมดหมดแล้วเป็นรอบหมด
ฮะ อะไรนะครับ พี่โยทำเขาหงุดหงิดเขาบอกว่าเขาจะยิงพี่โยตั้งแต่เช้าแล้วบอกว่าอยากยิงมาก
นะ
ถ้าไม่ยิงให้ตายก็อยากให้เดินข้ามเขามาเลย จริงๆถามพี่เจเจได้ใช่ไหมครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
ได้
วันนี้ก็เลยขับแบบประมาณว่าแบบ จี้ตลอดเลยอ่ะจี้คนข้างหน้าเนี่ยสงสัยเป็นแบบ โจรปล้นเก่านะครับชอบจี้นะก็จี้คันข้างหน้าตลอดพี่เอ๋ก็เสียวตลอดเวลาอยู่ข้างหน้าก็
ช่วยเบรกคนข้างหน้าเนี่ยมีหน้าที่เบรก
เสียวแทนใช่แต่มันอยู่ข้างหน้ามันแบบหน้ามันสั้นมากไงเวลาเบรกใกล้ๆมันเหมือนแบบจะไปชนเขา
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วคือแบบประมาณว่ารถข้างหน้าเนี่ยเบรกกระทันหัน
โอ้ประจำ
ก็เลยแบบถ้าไม่ชนก็เลยต้องเบี่ยงซ้ายไงเบี่ยงมาทางซ้ายอาจจะไม่ได้ดูไงเป็นความไม่ได้ตั้งใจ
จักรยาน
ก็เกือบไป
จักรยานนี่เจ๋งนะเอาพูดถึงนะ
ฮะ ถ้าเป็นพี่เอจะเลือกอะไรครับชนตูดข้างหน้าหรือว่า
อยู่เฉยๆชนจักรยานดีกว่า
ชนจักรยานดี
<laughs>
รู้สึกเลยเลยนะ
จากชนจักรยานดีกว่า
อันนี้คือตายเลยนะ ตายเลยนะน่ะ
รีบหนีเลย
หนีเลยเหรอ
อ๋อแต่จนรถใหญ่มันแบบ ไม่ได้อ่ะ
เรื่องราวเยอะกว่าแต่ชนคนตายไม่เยอะเลยเบาๆ
เยอะกว่า เบาๆ
โอ้โหประเทศนี้ทำไมกฎหมายมันแปลกๆนะ
<laughs> ประเทศมีอะไร
ไม่เหมือนบ้านเราเลยนะ
ประเทศ
นะครับ
กฎหมายค่อนข้างแรงอยู่แล้ว
ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะที่นี่
แต่วันนี้คงช็อปได้ไม่เยอะด้วยเพราะตังค์มันก็เหลือไม่เยอะครับผมเพราะว่า อะไรนะ ซื้อเหลือเยอะแต่ว่าเหลือได้อยู่ครึ่งเดียวเพราะว่าคุณแม่เตรียมเงินมาให้ เท่าไหร่นะ ไม่บอกดีกว่าประมาณหนึ่งแต่ก็ ซื้อกางเกงวันแรกไปหมดแล้วนะครับผมก็มาที่นี่ก็อยากให้แบบ คิดอย่าไปคิดซะว่าเป็นเงินไทยนะคิดซะว่าเป็นแบบค่าเงินบ้านเราก็ได้
บ้านเรา5 บาท
อย่าไปตีราคามันถูกๆนะ
5 เหรียญ 10 เหรียญอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าไม่ได้แวะร้านแบบพวก gift shop มาก่อนไงร้านแบบ5 เหรียญ10 เหรียญไม่เคยไง
อ่า
เข้าไปร้านทีก็ไฮโซเลย
แล้วนะ
ไฮโซเป็นกางเกงแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวมากเป็นแบบแนว J-pop in trend มากคนที่นี่มาประมาณนั้นเลยครับ
ล็อก ซี่ อ่าฮะ
เดินเข้าไปกางเกงตัวนี้แหละที่กำลังใส่มานี่แหละ
อืมนี่ใช่
ที่เป็นหนีบแกะมาแล้วเนี่ยเหม็นมากวันนี้ 4,500 เรา เดินเข้าไปเรื่องกางเกง
ลืมคิดลืมคิดหรือว่าไง
เฮ้ยถูกว่ะพี่แบบไม่รู้อะตอนแรกไม่รู้โง่
ฮะ
มารู้ไม่รู้ค่าสกุลเลยต้องอะไรคำนวณเลยไม่รู้100 กว่าบาทเสื้อตัว100 เดียวกางเกง150มันถูกเงี้ย
อ่า
ตอนแรกคิดในใจกะซื้อสัก10 ตัวนะ โอ้กะซื้อสัก10 ตัวถูกใจมากเป็นลายแบบชอบมากเป็นแบบเซอร์ๆหน่อย
อืม
ซื้อ10 ตัวไม่เป็นไรหรอกตัวเดียวนี่แหละเผื่อแบบซื้อไปไซส์ใส่ไม่ได้ก็ลองกันมาเรียบร้อยตัวนี้ถูกใจครับผมเอาเลยไม่ถามใครเลย
อืม ไม่ถาม
มาถามอ่ะตัวเนี้ยพี่จ่ายด้วยที่พี่แจ็คเป็นคนซื้อให้แต่เป็นคนเลือกนะครับ ได้สับจากพี่แจ็คเยอะมากครับผม
มา
ก็ พี่นัทก็ซื้อมาคนละตัวพี่นัทวันนี้ก็เขาก็ใส่นะ
อ๋อ
ซื้อมาใส่วันนี้นัทใส่พร้อมกัน บ้าเห่อะมาก
<laughs>
ไม่ได้ซักด้วย <laughs> ก็พี่แจ็คลองต่อดิอยากจะรู้แบบลองเชิงไงความจริงแล้วก็ตอบยาวๆก็ไม่เป็นบทนั้นก็ยังไม่ได้เรียนเหมือนกัน
นะ อ่าฮะ เออเหมือนกันอีก
นะแจ็คก็เขาพูดว่าอะไรนะ discount discount
เออ
มองหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย discount discount for me for me discount for me
ใช้ได้ใช้ได้
ฝรั่งมันงง discount ไอ้ที่อะไรวะ เขาคงคิดในใจ discount อะไรเขาก็แบบ ปกติมันไม่ใช่แบบโบ๊เบ๊บ้านเรามาตรงมาต่อไม่มี
อืม
ไม่ใช่ตลาดรัสเซียนะครับจะมาต่ออะไรอย่างงี้คือแบบพี่นัทเขาบอกว่าปกติเขาจะขายตาม rate อันนั้นอยู่แล้วมันลดไม่ได้
อ่าไม่ลดเออไม่ลด
แต่พอดีเราหน้าด้านนะครับ
อ่าถูกคนไทยเราต้องต่อแน่นอน
แล้วก็บอกพี่แจ็ค เอาซะหน่อยนะนานนานทีมาทีเขาบอกเขาใหม่ discount discount
ดีเขาอีก
ก็ยัง discount เหมือนเดิม
ยัน
discount for me discount for me please please อันนี้มี please เพิ่มขึ้นมานะ
อ่าได้โปรด
เขาก็บอกว่า where you from where you from
โอ้โห มันรู้เลยมาต่อราคา
ทำไมคุณแต่งยูนิฟอร์มแบบนี้อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่ามาจากไหนมาจากไหนอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ Thailand Thailand
อ่า
แล้ว Thailand แล้วนานๆมาทีพี่นานี่งั้นพี่นาพูดยาวๆเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วนี่ บทนั้นเราไกลไกลอ่ะก็เขาก็เลยลดให้ ก็ตกเหลือจาก170ก็เป็น 150
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ถือว่านะแล้วก็บอกว่ามันถูกวะ170ลดเหลือ150อ่ะโยนไปตอนแรกก็เงินยังมีเต็มกระเป๋าไง
ใช้ได้ อ่า
แต่ความจริงก็ไม่มีไม่กี่ใบหรอกเพราะมันก็มีแค่นั้นก็โยนไปให้เขา150 ปึ๊บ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 พอคิดตังค์เรียบร้อยจ่ายตังค์เรียบร้อยแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ลองคิดเป็นเงินไทยเล่นๆปึ๊บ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 4,500
150
ผมรู้ว่า 4,500 เท่านั้นแหละตอนแรกกะจะไปซื้อเสื้อซื้อแจ็คเก็ตซื้อกางเกงซื้ออะไรพอเถอะครับกินข้าวดีกว่า มังกร9ตัวดีกว่าพี่ เหลือตังค์อยู่ครึ่งเดียวเองตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งเดียว
มังกรเก้าตัวดีกว่าไม่ต้องเสียตังค์
นะ ใช่วันนี้เราเจอร้าน 40% ด้วยนะซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันใกล้ๆกันแถวๆไชน่าทาวน์นั่นแหละ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วใครมาบอกต้อนว่าขากลับเขาจะลด 70% ครับร้านนึงกันไปซื้อจะเครียดมากนะถ้าลด 70% จริงนี่จะเครียดมาก
เราจะไปที่
จะเครียดมากเลยฮะ
เอาเลท
จะเอากางเกงนี้ไปเฟี้ยงหน้าร้านมันนะครับผม
ถ้าจริง
เฟี้ยงแล้วไม่เอาตังค์คืนด้วยนะ
ๆอาจจะไม่เจอรถนะเพราะเราจะไปเอาเลทนะ
จริงว่าเอาเลยเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อาจจะได้
อาจจะได้
บ้างเพราะยังเหลือตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้ว ค่าไอติมค่าอะไรเราประหยัดไปเยอะประหยัดไปเยอะ
ประหยัดแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ก็เลยวันนี้ก็ลองต้องไปหาแหล่งช้อปปิ้งใหม่นะครับผมใครเจอแหล่งช้อปปิ้งดีๆบอกกันด้วยนะครับ
นะ
เรื่องเล่าวันนี้ก็จบแล้วขอบคุณครับ
จบแล้วค่ะ